ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ທາງອ້າຍທາງພີ່ເພິ່ນມາຮັບຮອດເຮືອນຮອດຊານເນາະ
ຕ້ອງ
ໂດຍວ່າຊິຊວນໄປກິນໝູມື້ນີ້ ເພິ່ນອຸດສ່າວ່າເຮົາເປັນມືຂ້າວ່າຊັ້ນເດ້ ຄິດວ່າເຮົາເປັນມືຂ້າ ບໍ່ແມ່ນນະ ມືສັງຫານອີກຕ່າງຫາກໄດ້ຕາມມາພີ່ນ້ອງ ດຽວໄປເບິ່ງນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເພິ່ນຮອດເຮືອນຮອດຊານນະ ມື້ນີ້ກໍບໍ່ມີລົດໄປ ເພິ່ນມາຮັບເລີຍ ເพิ่นว่าເອີ ໄປຂ້າໝູສູ່ກິນ ປິ່ນກິນຢູ່ບ້ານສວນເพิ่นນີ້ນະ
ມາລອງພ້ອມກັນເລີຍ
ເອີ ລອງພ້ອມ
ອ່າ ມາກິນຊາຊະກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ດຽວຄ່ອຍ
ຊາບໍ່ເປັນຊາທຳມະດາເດ້
ອອກເດີນທາງໄປກິນໝູ
ມາຊຶກເພິ່ນວ່າ
ນະ ຄັນມາຊຶກຕົງເມກຂາວ
ແຕ່ວ່າກະทืບລົງ
ນີ້ນາຍຕຳຫຼວດເຮົາກິນຊານຳກັນຊະກ່ອນ ແລ້ວຄ່ອຍອອກເດີນທາງໄປກິນໝູຢູ່ບ້ານສວນຂອງອ້າຍໃຫຍ່ພຸ້ນແຫຼະນະ ດີອາກາດ ໂອ້ ອຸ່ນໆເລີຍ ມາ ມາຍົກນ້ຳຊາຊະກ່ອນ ເຢັນໆເຊົ້າໆນະ
ເອົາ ໂຊກໂຊກມາລ່ຳລວຍປີໃໝ່ຟ້າໃໝ່
ກຽມຕົວແລ້ວບໍ່ເຈົ້າ ແຕ່ງເຄື່ອງແຕ່ງຫຍັງຕິ ແມ່ເລະ ເລະເດ້ ອອກມາແມ່ເລະ ນີ້ໄອ້ໝອນມາຮັບເອົາຮອດເຮືອນຊາເນື້ອໄປຂ້າໝູກິນຢູ່ບ້ານສວນຕອນນີ້ ມາມາມາເລະ ໂອເຄ ພ້ອມແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງເດີ ອອກເດີນທາງພີ່ນ້ອງເນີ້ຍ ທຸກຄົນ ນີ້ມືສັງຫານຕົວຈິງມາແລ້ວນີ້ ຂອງແທ້ແນ່ນອນເດີ ກິນເຂົ້າແລ້ວວະ ກິນນົມກັນເນາະ
ຍັງ ຍັງກິນນົມກ່ອນ
ຍັງເນາະ ເອີຍ ໃສ່ເສື້ອມັນຄືຊິໜາວຄັກເນາະ
ໄປສອນເດັກນ້ອຍສະໜອກ
ເອີ ມາມາ ກຽມພ້ອມ
ໄມ່ໃຊ່ ໄມ່ໃຊ່ ນີ້
ກຽມພ້ອມເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມື້ນີ້ທີມງານເຮົາ ອ້າຍນ້ອງເຮົາຄົບມື້ນີ້ໄປເດີນທາງ ແວະຊື້ເບຍກ່ອນພີ່ນ້ອງ ແວະຊື້ເບຍເຕີມກຳລັງກ່ອນພີ່ນ້ອງ ເນີ້ຍ ແວະຊື້ເບຍຊະກ່ອນ ລະຫວ່າງທາງ ລະຫວ່າງການເດີນທາງ ແວະຊື້ເບຍ ມາຄິດໄລ່ເງິນມາເລີຍ
ເອົາຫຼາຍແກັດແທ້ມື້ນີ້
ເນີ້ຍ ເອົາຫຼາຍ ເອົາຫຼາຍມື້ນີ້ ເອົາຫຼາຍແກັດກິນ ຊຸມກັນເດ້ ຂ້າໝູກິນ
ມັນບໍ່ຢາກພໍເດ້ເນາະ
ເອີ ຫຼາຍຄົນເດ້
ບໍ່ຢາກມີຜູ້ມາເດ້
ເອົາຫຼາຍແກັດອະ
ເດ ຜູ້ອ້າຍກໍຊິອອກມາຫຼິ້ນນຳ เตะบักใหญ่หมด
I've been so selfish and made you believe that you're not good enough, but you're all I need. I take you places that you've never been. I would give you the world if you.
ฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่โอ้ตีนภูพะนังสวยงามพี่น้องนี่ฮอดเทิงเนี่ยทีมงานเฮาบรรยากาศบ้านสวนของอ้ายของพี่นี่เพิ่นเฮ็ดหนองปลาเด้อเป็นแบบหนองคลองใส่ไก่การเกษตรพี่น้องเป็นสวนธรรมศาสตร์อยู่ติดภูพะนังบรรยากาศดีพี่น้องนั่งจิบจิบกาแฟชมทิวทัศน์ยามเช้ายามแลงพี่น้องโอ้บ้านสวนมันกำลังปลูกต้นไม้งามพี่น้องไฟก็ติดเลยพี่น้องท่านนี้แก้เสือเสียเลยเตรียมสังหารหมู
สับสับสับเข้ามาอีกได้
ทีมงานมือสังหารเฮาขาเด้อกำลังขูดพี่น้องกำลังขูดกำลังคั่วพี่น้องแน่ไก่สิได้กินนะเด้อพี่น้องเด้อนี่พัวนี่ทีมงานเฮาเต็มที่ตัวนี้ซอยปิ้งสดๆเด้อพี่น้องเด้อเด้อซอยปิ้งกินข้าวเคียงได้นี่นั่นกำลังพาพี่น้องนี่นี่ทีมงานนักขาเฮามีแต่ผู้สุดยอดทั้งนั้นนี่ท่านนี่ก็หั่นเป็นหั่นเลยทางนี้นี่ทั้งใส่ทั้งพุงเฮาเอาโอเคโอเคเอาอย่าปิ้งแบบสดๆน้ำพี่น้องปิ้งแบบสดๆน้ำปิ้งน้ำกินน้ำพี่น้องคั่วน้ำโอ้ยธรรมศาสตร์เลยตีนผู้พนังพี่น้องสุดยอดสุดยอดนี่พี่น้องเด้อ
บ่นี่อันนี้แยกแยกแยกต่างหากมึง
ไหลเวลาไข่ดะพี่น้องนี่
มึงเอาอันซ้ำซ้ำมาอีกซ้ำหนึ่งอะไรนะ
นี่ คั่ว
เออเอาเอาซ้ำมาใส่อีกซ้ำหนึ่งเดี๋ยว
คั่ว
ก็ได้ดอก
พอได้กินแหละพี่น้อง
เอาได้นี่เอาเลย
นะนะนะ
ข่าวปากเลย
มายันเสียวยัน
เอามาในปีใหม่เลยปากกูนะแค่ไปหัวบนน่ะเสื้อน่ะเอามาในปีใหม่
โอ้
เจอมาได้เมาตลอดอยู่นี่นะอย่าอย่าเว้าเลยว่าบ่เมานะ
อืม
ผู้พนังผู้พนัง
ตีนผู้พนังเด้อแซ่บๆบรรยากาศเฮา ซื่นดื่มเบียร์เหล้า แซ่ๆเริ่มนะพี่น้องเด้อเริ่มแคมปิ้ง ม่วนซื่นพิเศษพิเศษมื้อนี้ วันพักวันผ่อน อ่ะมา
เป็นไฮเนเก้นนั่น เป็นเรื่องเบียร์เบียร์ไม่ได้กินหรอวะ
เข้ามาในเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศ ชิฟิวเนี่ยมีแต่ทรายสดด้วย อ่ะกำลัง
สองผู้สาวมาเด้อ
เออ
คูดคูดออกได้คูดคูด
เออ โอเคโอเคโอเคเอาปั่นหมูป่าเนาะ สุดยอดสุดยอดอ่ะ เบิดเบิดเงือกเบิดเบิดไอ้โอ้ของแท้แน่นอนอีดี โอ้ยก็ลำก่อนละแกมกำร่ำสิ่งมาได้นี่ นั่นไอ้น้องเฮาของแท้เด้อไอ้ใหญ่เฮา ยอดยอดทีมงานเฮานี่
นี่ว่าไง
โอเคซิกาเลต มื้อนี้มีแต่ทีมงานซ้ายเนาะมื้อนี้เนาะ ทีมงานยิงบ่มีเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้มา
มีแต่ซ้ายสวนเนาะมื้อนี้เนาะ
มาแล้วก็แล่นเส่งกันขึ้นภูหมดแล้ว
เออ โย ของแท้แน่นอนอีดี เอามามามา สุดยอดนี่ เมนูปิ้งซะก่อนนี่
นี่นะให้มันกินได้ป่ะนี่น้อย ได้มันยำได้ดูกหมูบ่เป็นหยัง ดูกอ่ะ ดูกไก่นี่
บอกเคยลืมเงาเงาซึมซึมหนอใจ
สร้างบรรยากาศพี่น้อง
ไรวาสนาหาเจ้าเท่าฟ้ายังไทยวันที่จะเดินจากไปให้ทรมาน
กำลังม่วนกำลังซื่น
โอเคไหม
สองเฮานั่นน้ำหักน้ำแพงใจไอ้ยังจือโทรหาสู่มือมีหยังเบาสู่ฟัง
สองเฮานั้นยำหักยำแพงใจอ้ายยังจื้อโทรสุมือมีหยังเว้าสู่ฟัง
สายตาไอ้ายยังสองเจ้าในใจไอ้ายก็ยังมีเจ้าเงาเงาคิดฮอดบ่สวงคิดฮอดบ่สวงคน
สวรรค์ เจ้าเอ๋ยขออวยพรใส่ให้เขาไปพบหา
กำลังม่วนนะพี่น้องเด้อ
น้องอย่าได้
โอ้
มีความเศร้า
เจ้าของภาพไอ้ใหญ่
หมอง
ทางไหนเนี่ย
คนจนบุญน้อยจำต้องคอยจากแม่เนื้อทอง
โย่ โย่
สาวท่าเฮืองามเหลือสุพรรณ นา ยามน้องยิ้ม
โย่
หัวใจภาวะ
มีแต่สายสดเนาะสะอ่อนเด้จูเจ้าเนาะ
หากอายมาแห้งอยากสร้างแต่งกับน้องงาม
<laughs>
ທັກທາຍສະບາຍດີເນາະ ບັນດາແຂກບັນດາທ່ານທີ່ມາຢ້ຽມຢາມ ບໍ່ມີແຕ່ໝູ່ຄູ່ນ້ອງນຸ່ງອ້າຍພີ່ເນາະ ເພິ່ນມາຢ້ຽມຢາມໃນມື້ນີ້ກໍໄປຫຼືນີ້ ຕັ້ງໃຈຫວັງຢາກມາສ້າງໄມຕີ ຕັ້ງໃຈຫວັງຢາກມາສ້າງໄມຕີ ສາວເສື້ອແດງຄົນນີ້ສຸດງາມດີເຫຼືອພັນລະນາ ເສື້ອແດງມັນໄຜແຕ່ງນ້ອງມາ ເສື້ອແດງມັນໄຜແຕ່ງນ້ອງມາ ອ້າຍນີ້ຕັ້ງໃຈວ່າຢາກມາຫາເສື້ອແດງ
ถึงแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายเบอร์ได้เด้อ
ໂອ້ ມື້ນີ້ສ່ຽວກໍມາຮອດມາເຖິງເດີ້ ອ່າ ມາຮອດມາເຖິງ ອີດີ
ເອີ แต่เพิ่นก็จะคงสู่
ບໍ່ໜ້າ ເຊື່ອ ເດີ້ ຢູ່ທາງ ເມືອງສັງທອງພີ້
เวลา
ສ່ຽວ
พาควรกับบ่ตีเพิ่นตีตู่เนาะอันนี้ก็ถือว่า เออ
ມາຮອດມາ ເຖິງ
ได้สละเวลามาร่วมในระยามเนาะ
ໂດຍ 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 ຄັກແລ້ວ ສຸດຍອດເລີຍ ສ່ຽວມາຮອດມາເຖິງແລ້ວ ໝູ່
ອ່າ ເຈ້ຍນີ້ແມ່ຄົວນະວັງມື້ນີ້
ແມ່ຄົວວາງນະ ແມ່ຄົວວາງ ແມ່ຄົວຮ້ານອາຫານກ່ອນນີ້ກໍໄດ້
คนจนคืออ้ายเก็บไว้แต่ความโศกี ไปเป็นของกันและกัน
ຈຸ
พรุ่งนี้จะไม่ร้องไห้อีกแล้ว ตัดสินใจแน่แน่ผ่านแล้วก็ให้
ຄືບໍ່ກ້າ ຮ້ອງລະ
มันผ่าน
ຄືບໍ່ກ້າຮ້ອງລະສ່ຽວ
เจ็บเกินพอไม่ขอทนทรมาน
ນຽນເປັນນຽນເລີຍ ຂອງແທ້ແນ່ນອນ ເລີຍ
ให
ນິ ບເປັນນິ ບເລີຍ
้สองเธอสุขสันต์สามคนแยกกันสองทาง
ຂອງແທ້ ຂອງແທ້ມາ
ฝากหักคำตามาหาคนดีอยู่ทุกนาทีอายกลับ
ໂມໂຄ ຂອງແທ້ເດີ້ ຂອງແທ້ເດີ້ ມາສົດໆເລີຍ
ทั้งอยู่ห่างกัน ต่างกันคนละเวลา แต่ใจห่วงหาอยู่ทุกนาที ฮักสาวลาวอเมริกา บุญนำพาให้มาพบน้องโอ้
ສຽງ ຂອງແທ້
คนซื่อสองน้องอยู่แดนไกล
ຂອງແທ້ແນ່ນອນ ນະ ນະ ນິ້ມເປັນນິ້ມເລີຍ
หากฟ้าบ่ปิดแผ่นดินนั้นบ่สลาย
ສົດໆ ເລີຍ
จะ
ອ້າຍນ້ອງ ເຮົາ
บอกใครสัวนิรันดร
โปรดเครื่องพายจึงแอบระทม ลือฟ้าคืนคมเป็นแพ้หัวใจ
ຍອດລະ
หรือมีความผิดอารมณ์หวั่นไหว
ຫຼືຄົນຫາບໍ່ມີຜິດຫວັງ
มึงเอาไปฟังอ่ะ
นี่เนาะน้ำใจของ
ห้องสดๆได้พี่น้อง
บ่หา
นี่สดๆได้
และน้องก็ทิ้ง
อากาศบรรยากาศ
ของน้อง
เต้นผู้พนัง เออผู้เล่นกีตาร์
มีแฟ
แฟน
นอยู่แล้
อยู่แล้ว
วคือบ่บอกมาลวงมาหลอกให้อายต้องสอกซ้ำใจ เหมือนคนมีกรรมจองนำมาแต่ชาติใดชาติ